เนี่ยค่ะครูทำแบบนี้ครูเอาจุ่มน้ำนิดนึงอันนี้ครูจุ่มน้ำครูเตรียมไว้แล้วนะคะเพราะครูจะมาตอบปัญหาคนที่ถามครูว่าขอสูตรครูได้ไหมคะนะคะอ่ะครูจะทำให้คุณดูนะคะนี่ลงทุนมากเลยนะคะ นี่นะคะมือครูโดนน้ำนะคะกับสบู่นิดเดียวนะคะคอยดูนะครูไม่เยอะนะคะนี่ค่ะแค่นี้จริงๆไม่โกหกนะคะครูเอาแค่นี้จริงๆแล้วเสร็จแล้วค่ะครูยีแบบนี้ค่ะ ครูบอกแล้วนะคะว่าสบู่ของนพเก้าอะค่ะ แค่โดนน้ำค่ะมันจะออกฤทธิ์ทันทีคุณดูนะคะมันจะเป็นเนื้อวิปครีม มันจะเป็นเนื้อวิปครีมแบบนี้ค่ะยิ่งถูวิปครีมยิ่งออกตัววิปครีมนี้ก็คือเป็นตัวดูดน้ำนมข้าวขึ้นมานะคะตัวนี้มันจะดูดน้ำนมข้าวขึ้นมานี่คือเห็นไหมคะ คุณมองเห็นอยู่เนาะนะคะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะให้เราอะค่ะทาที่ฝ้า นะคะเฉพาะที่ฝ้าฟังนะสำหรับคนที่ฝ้าเยอะๆไม่ต้องแบบเหมือนคนล้างหน้าแต่คุณต้องเอาล้างหน้าให้ออกสัก2 รอบก่อนนะคนที่เป็นฝ้าเยอะๆนะอันนี้มาแจกเคล็ดลับก่อนจะเข้าเรื่องความลับของมหาเศรษฐีที่ใครรู้ก็เป็นมหาเศรษฐีเช่นเดียวกันนะคะ ให้คุณนะคะเอาก้อนเนี่ยค่ะล้างหน้าก่อน2 รอบ ยีให้มันเกิดฟองบ่อยๆแล้วก็ล้างอย่าเปลืองไม่ต้องเอาสบู่มาเปลือง เพราะใช้นิดเดียวก็เกิดผลทั่วหน้าแล้วนะคะหลังจากนั้นพอเราล้างหน้าสะอาดด้วยเมื่อกี้แล้วให้เราอะค่ะก็เอาก้อนเดิมนี่แหละมายีเหมือนเดิมนี่พอมันแห้งแล้วก็เอาน้ำใส่ นะครูไม่เอาสบู่นะคะครูเอาแต่น้ำ นี่นะคะ มันก็มาอีกเห็นไหมคะ มันจะมาอีกเรื่อยๆเสร็จแล้วค่ะให้คุณถูตรงฝ้า ถูตรงที่คุณเป็นฝ้านะคะอย่าไปเอาอย่างนี้นะฟังนะคะหลายคนไปเอาก้อนถูอุ๊ยฉันอยากได้สครับเยอะๆเอาสครับถูอย่านะคะหน้าเราบางนะคะอย่าเอาสครับถูเรามาเอาจากเขาเนี่ยค่ะนิดเดียวอย่างเงี้ยค่ะหมุนนิดเดียวเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะแล้วก็มาเกิดฟองนะคะเสร็จแล้วเหมือนทำให้เกิดครีมโอเคนะเหมือนทำให้เกิดครีมคุณจะทำยังไงก็ได้ให้มันเกิดครีมที่มือคุณให้ได้นะคะคุณจะทำยังไงก็ได้ให้ น้ำมาช่วยให้มันเกิดครีมฟังนะคะให้มันเกิดครีม อ่ะมันจะเกิดครีมสีขาวๆแล้วให้คุณทาไว้บริเวณฝ้า นะคะบริเวณฝ้า ตรงไหนเป็นฝ้า หลังจากนั้น ล้างมือซะ แล้วปล่อยให้ <laughs> บอกตัวเองด้วยนะคะบอกตัวเองค่ะว่าล้างมือซะนะคะหลังจากนั้นนะคะขอล้างมือนิดนึงนะคะเพราะว่าจะต้องไลฟ์ต่อ หลังจากนั้นนะคะ ก็ ให้คุณทิ้งไว้เลย ไม่ต้องล้างออกทิ้งสำหรับคนเป็นฝ้านะคะ ไม่ต้องกลัวสิวค่ะไม่ต้องกลัวสิวนะคะ ของเราไม่มีอะไรก่อเกิดสิวแน่นอนค่ะถ้าสิวจะเกิดจากการกระทุ้งสเตียรอยด์ออกมานะคะแต่ส่วนใหญ่ถ้าคุณไม่เคยใช้สเตียรอยด์ไม่มีสเตียรอยด์ตกค้างมันจะไม่มีสิว ทิ้งไว้ 5-10 นาที ฟังนะคะคนเป็นฝ้านะคะทิ้งไว้ 5-10 นาที หลังจากนั้น ค่อยไปล้างออกนะคะหลังจากนั้นไปล้างออกทิ้งไว้แค่ 5-10 นาทีนะคะเดี๋ยวขออนุญาตล้างมือเพราะว่าจะต้องทาแป้ง <laughs> นะคะ อะไรนะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะไม่ว่ากันเนาะอ่ะ นะคะเลอะเทอะเปื้อนตรงนี้แหละอ่ะโอเค ใช้ดีมากๆหน้าใสเมย์บอกนะคะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วต่อ ทิ้งไว้ 5-10 นาทีแล้วล้างออก150 บาทใช้ได้เกิน4 เดือนสำหรับครูนะคะเพราะครูเป็นคนล้างหน้า2 รอบ ล้างหน้า2 รอบแล้วครูค่ะใช้แบบนี้ค่ะทิ้งไว้เลย แล้วครูก็ไปอาบน้ำ เพราะการอาบน้ำของครูไม่เร็วเวลาอาบน้ำเราต้องใช้ก้อนสมุนไพรถูรักแร้ถูโน่นถูนี่ถูพุงถูอะไรแล้วก็ลันลาปาจิงโกะของเราให้ได้ 4-5 นาที6 นาที7 นาที10 นาทีแล้วแต่คุณเลยนะคะแล้วก็ให้หน้ามันอยู่อย่างนั้นแหละนะคะให้หน้ามันอยู่แบบนั้นอะ เสร็จแล้วค่ะพอเราอาบน้ำเสร็จขั้นตอนสุดท้ายเราค่อยล้างหน้าออก โอเคไหมคะ มันจะจบในขั้นตอนเดียวของการอาบน้ำโอเคไหมมันจะจบในขั้นตอนเดียวพอหลังจากนั้นนะคะครูบอกจริงถ้าเป็นกลางวัน แน่นอนเราก็มาแต่งหน้าปกติ ถ้าเป็นกลางคืน หลังจากที่ครูอะไรเรียบร้อยฉีดสเปรย์ให้หน้าเด้งนะคะฉีดสเปรย์ให้หน้าเด้งฉีดสเปรย์เข้าตาเข้าจมูกเสร็จครูใช้ตัวนี้ค่ะ อันนี้เรื่องจริงนะคะคุณลองไปทำใครที่เป็นฝ้าหนาๆลองไปทำ แล้วสักประมาณ1 เดือนถ่ายรูปตัวเองแวะถ่ายรูปฝ้าหนาๆแวะ1 เดือนดูผลเพราะมัน